เอ้าถามก็ได้ ไหนพระมีพระบวชใหม่ไหมครับหมายถึงว่ากรรมในกรรมแรกเลยเนี่ยมีไหม โอ้มีครับเอามือลงขอบคุณ ถาม ไหนองค์ไหนเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงยกมือ
สาธุ <laughs> สาธุ
โยมเชื่อว่าพุทธเจ้ามีจริงไหม มีจริง
อ่า
องค์ผลธรรมาสก็ยืนยัน ว่ามีจริง
ยืนยัน
โยมโยมทุกคน จำหน้าพ่อเจ้าของได้เนาะหมายถึงว่าคนที่มีพ่ออยู่ตลอดนะไม่ใช่ว่า ก่อนที่โยมที่เกิดพ่อเสียไปก่อนไม่ใช่นะอันนั้น โยมเคยเห็นหน้าพ่อเนาะ โยมเคยเห็นหน้าปู่เนาะ
อืม
นี่ <laughs> โยมเคยเห็นพ่อของปู่ไหม
ได้ชัดชัดเยอะเลยจ้า
โยมเคยเห็นปู่ของปู่ไหม นี่คือกัน พระพุทธเจ้าที่ให้มีรูปร่างมีรูปถ่ายนี่ไม่มี เขาก็เลยเอารูปเหมือนนี่เอาโยมนี่ เอาพุทธปฏิมาเป็นตัวแทน ยืนยันได้แบบไหนยืนยันได้ว่า มี หมอ นำ พระมหากษัตริย์ ไปเฝ้าโอ้ลืมถามเขาให้เวลาถึงไหนนี่ ฮะ เนี่ย นึกว่าจะสองทุ่มเก้าสิบ พระราชาก็ด้วยความที่เป็นกลางคืน ไปตรงไหนก็ระแวดระวังกลัวกลัวจะมีคนมาปรงพระชนกลัวจะมีศัตรูร้ายมาทำ นะแต่หมอ ก็บอกว่าสถานที่ที่ จะไปเนี่ย มีพระ หลายๆรูปอยู่ นะ ทั้ง พระราชาก็ยังไม่วางพระทัยไม่วางใจเท่าที่ควรเลย นะ หมอชีวกนี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า สถานที่จะไปนะนั่นพอดีเขาไปถึงสถานที่แล้ว พระจำนวนหลายร้อยรูป คือกันหมดไม่เห็นพระพุทธเจ้าแบบนี้ ก็เห็นแต่ พระที่ มีชีวิตอยู่คือกันหมด ชีวกโกมารภัจหมอนี่ก็เลยบอกว่า พระพุทธเจ้านั่งพิงเสาหันหน้าไปทางทิศ บูรพาทิศ เป็นการยืนยันได้ เชื่อยัง เชื่อต่อยยังนี่ นี่เป็นสงสัยโอ้ยลองอำเภอคงมาเทศจักเอาอะไรมาเทศจักพูดแต่สมัยไหน คือพูดให้ญาติโยม สบายใจให้พระเจ้าพระสงฆ์สบายใจว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ไปทางมรรคแปดเนี่ย ดีสุด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทางไปสู่ มรรคผลนิพพานได้ทาง ที่ทำให้เรา สู่ ความสุขติได้